สบายดีตอนเช้าพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า ทอดแมงจีหล่อแล้วก็มีปลาเผาสนุกเผาแต่เช้าๆพู้นพี่น้องปลาเผากระเทียมดำเนี่ยแหละปลาเผา
สบายดี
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 สวัสดียามเช้าพี่น้อง
ยามเช้า กินข้าวจ้า
เป็นขอ
คลิปนี้อ้นก็สิมาขอขอบคุณเอื้อยดวงด้วยจ้าที่ฝากเงินมาให้บ่าวน่ากับแม่บ่าวน่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเป็นจำนวนเงิน แปดพัน บาทแม่สองพันพันขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆเรื่อยๆโอ้จะบอก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกก่อนทีละคนทีละคนขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อจ้าให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มาสำเร็จให้ได้มากกว่าเก่าเด้อเด้อ
ขอ ต้องขอขอบใจเดืองอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
เว้าถึง
แม่นบ่โย
ใจ
ดีใจแฮง
ดีใจแล้วว่า
ขอให้เอื้อยมีสุขภาพที่เข้มแข็งเด้อเอื้อยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่า
ขอบคุณแทนแม่นะ
เอาหน้า
เช่นกันเด้อ
แม่
ก็ขอบคุณเอื้อยจอยคือกันเด้อจ้าจอยก็ฝากให้เราไปซื้อเป็ดมาให้อันเราได้ยินว่าบ่าวแพนอยากกินเป็ดพี่น้องเอ้ย
ป้าใช่
น้องอ้นมาฝากเงินมาให้น้องไปซื้อเป็ดมาให้บ่าวแพนกินได้เด้อว่าซั่น
ขอบใจเด้อเด้อ
แล้วก็ เอาให้อันน้องสาวได้เด้อว่าซั่นจ้าว่าสิได้เอาให้เพิ่นใช้นำเด้อจ้าขอบคุณเอื้อยจอยหลายๆเป็นส่วนของเอื้อยจอยเนาะ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
บัดนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้าอีกทุกคน
เนาะ
ได้ยินเป็ดล้างห้องน้ำมาส่งตรง
ตำบักหุ่งปลาเผาทอดจิโร่ซุปผัก
ถูกครับ
จิตใจพี่น้องแซ่บบอกกันอยู่เลยซื้อ
เอา
ก็พักป้า ซื้อให้สองคน
เขาก็แซ่บๆเนาะป้าก็ซื้อให้อีกแล้ว
ผมเห็นสถานมันคือว่านะมามาเราได้ค่ะ
เนาะ
ตามมาปลา
เดี๋ยวนี้มาจองให้หนาวเนี่ย
เอาบ่ได้เอาจานมาห่เนาะ เอฟ ซี ทวงเราอีกได้จังว่าบ่มีจานห่อ
เบื่อมากนะเราไม่นั่นนะ
ชิมเองเลย
ไปตำเองสิ ตำอยู่ห้างเขาฮะ เออเขาให้ตำ ชิมเองเลยเสือ
ที่หนึ่งตามไป
อ๋อตุ๊ก เผ็ด เผ็ดบ่
จีเลย
สั่งรสชาติดี บอก สั่ง ตำเองครับ
ผมพักไปเลยเนาะ น้ำหนัก
พวกรถเย็นมันเทกับมัน มันก็เห็นเคลียร์ใหม่ตัวนี้ออกแล้วจ้ะ ไปล้างบ้านใช่ไหม
อืม อยู่ได้แล้วจะมี
หมดแล้วไม่เอาไปดังไป
แล้วเรา ได้ จะมีได้เนาะ
เขาเป็นคอไก่
เขาไปเขาไก่ก็ได้
เปิดบ้าน
ที่ว่าจะในของ มันเป็นของ
ปล่อยอยู่ ได้เงินก่อน
ก็
โอ้ย ทางหลังบ้านเอาไปอีก
อ่าใช่แข็ง เนาะ
ป้าบ่อยากชวนไปไหน
ที่เราในภายใน
ลูกสุกประจักษ์ ไม่ใช่ใบมะกรูดหรอ
แล้วมันเป็นแข็งเลย
แต่คาแฟเพิร์ดอันเบะละ จอยละซอย
คุณยายอยู่ โอ้เป็ดเอาไปไปไปซื้อเป็ดได้ไหม
ไปส่งตัวเลย
โอ้แสดงกินเป็ดแล้ว
เป็นละ
ไป เป็นเป็น
ไปล้างห้องน้ำ ไปที่เรา ไปล้างห้องน้ำกินไม่ได้แล้วเอาไป
แล้วว่าว่า เบิ่งทรงแล้วคือสิอยากเป็นแห้งว่าซั่น
เราเล่นเราหยอกเรามา
อุ้ยสุกซ้ำ เลยเลยค่ะ
แข็งหมด
กินข้าวนี้
ตัวปลามันเสร็จแข็งเนาะ
เป็นปลาแท้ๆ
โอ้ยสุก
ว่ามันยังเย็น
เนาะ มันแข็งเด้
จะใหม่นะ
ต้องแปลน้ำก่อนเนาะ
เจ็บ เจ็บเจ็บเดียว กันน่ะ
ได้ครับ
เด้อพี่น้อง
เราก็ค่อยๆครับ
เอา
เดี๋ยวครับ มื้อนี้หัดเฮ็ดหยังก่อน เดินสายน้ำ
ซื้อของ
อืมเราก็ไปซื้อของก่อนแล้ว
ต้องพื้นนะเอาน้ำพัดเอาก็ได้
เป็ด เป็ดอะไรล่ะ
คือเอา แปลงแบบ
เอา สวมถุงมือแล้ว
ใช่ ต้มเส้น ตัวทางข้างพัดกัน มาเลิกเนาะเข้า เข้านี่ก็
ยามจะนี่กระสองก็หนาวแต่
หนาวจังเลย
มันจะนี่กระสอง
หนาวทุกปีเนาะ
หนาว
ก็จะเข้าตามไม่เย็นจะจ้อย
ฉันอยู่บ้านน่ะได้ ดังไฟพิงแล้วยาม ยามนี้กระสอง
ใช่แล้ว วิทย์บุญธาตุมันก็อย่าหนาวอ่ะ หนาวเลยบุญธาตุ
ดังไฟพิงบกในขาม
ทำไมสาว บางคนจะได้ตัวยัง
เมื่อวานเดี๋ยวไปตัดผมมาตัดบ่ได้พี่น้องเป็นพลัม
วันพุธ
เป็นพลัมเลย มื้อนี้ตัดได้บ่มื้อ
เป็นเอาวันจันทร์ได้หนึ่งเนาะไป
ได้ ได้มันมาพากันนี่นะทางนี้บุญธาตุ
เอฟ ซี บอกหลายคนให้เจ้าตัดผม ผมมีพลังบ่งามค่ะ ไปจอยกับจนบอกค่ะพาไปตัดผมเลยเด้อฝากเงินให้ค่ะ ซื้อเสื้อผ้าให้นำเหมือนกันเด้อจอยบอก
เราใส่แบบเสื้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจอยเด้อ
ใส่แบบเสื้อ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 แขนยาวครับ
ทำให้ตั้งสามร้อยจอย พาไปซื้อเสื้อผ้าเลย
เข้าเลยตลาด ไป
ไปเบิ่งประตูบานประตูนำ เวลาอย่าง
ประตูเนี่ย กั้งมามันนี่บ่ ตัวยังว่าที่ว่า อืม
จัก บอกเขาแล้วเมื่อจะตั้งโทรบอก
นี่เป็นอย่างนั้นเอาลงไปแต่เสียเวลาเขา ตอนเรื่องเขาไปบอกต้องเอา
บอกก่อนไปนั่นก็ตั้งไปหลินเลยเมื่อวาน มีอยู่เบอร์เจ้าของห้าง
ที่แพ
คนปลานี่แซ่บ
เขาอุ่น
ปลานิลเฮา ถูก เออมัน
อยู่ได้
มัน แข็งเลย
โอ้ภาพ
คลิปนี้กับอาพี่ลาลงไปก่อนเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพทย์สาวนุ่งแห่งเดจ้า
แล้วก็ซ่องบ่แพนทาเพลินนี่เด้อจ้า
พอแพนพาเพลินเพิ่นให้ตั้งช่องใหม่เด้อจ้าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นช่องแบบ
เพลง
ร้องเพลงที่ห้าเด้อเพิ่นเด้อไลค์กดติดตามเพิ่นเด้อจ้าขอบคุณเอื้อยจอยและก็เอื้อยดวงทั้งสองท่านเลยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจช่วยเหลือเฮาทั้งสองคนเด้อจ้าบ๊ายบาย
รวมเนาะ ขอบใจหลาย
ฝากช่องเมจี้โอเอนำเด้อ